นู่น ดูคนนู้นทำฝั่งนู้น มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำฝั่งนี้กันเนาะ ซึ่งยังไม่ได้ทำเลยตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาอาหารไปให้นกตรงนู้นเนาะ มาอันนี้ก็คือภารกิจที่บีต้องทำ ทุกช่วง winter นะคะ ไป เย้ ฮู้อาจารย์ทุกคนดูค่ะวันนี้คือแบบสถานการณ์แย่มาก ตอนนี้คือพายุหิมะเข้าที่ฟินแลนด์เนาะ คือหิมะตกอะตกไม่เยอะแต่คือแบบพายุอะเข้าวันนี้ก็อาจจะแบบว่าเห็นที่รถบีไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนี้เนาะ แต่ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมสีกล้องมันเป็นแบบนี้ล่ะ คน คือมันจะหนาว บอกเลยว่าหนาวหนาวมากหนาวลมนั่นแหละไม่ใช่แล้ว โอ้โหแล้วใส่รองเท้ามาผิดจ้ะดู ใส่รองเท้าผ้าใบมาจ้ะงงมากโอ้ย ปะรถก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ละทุกคนรถแบบอุ้ยถือว่าโอเคแต่ท่วมจ้ะ ขออภัยที่ต้องดู โอ้ยเมื่อคืน plan ไว้ว่าจะใส่รองเท้าที่ดู จะใส่รองเท้าบูทเมื่อเช้าตื่นขึ้นมารีบจ้ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยเฮ้ย เจอฉลากเดี๋ยวนะ ฉลากอะไรเนี่ย ทุกคนรถถือว่าโอเคเลยค่ะ ถือว่าโอเค หนาวมาก หนาวแบบปากแข็งอะทุกคนแล้วก็จมูกนี่แบบสุดๆไปเลยก็วันนี้วันอังคารนะคะเมื่อเช้าขับรถมา-10 องศาเนาะแต่คือด้วยความที่ลมอะแล้วใน พยากรณ์อากาศเขาก็จะบอกว่ารู้สึกเหมือน-18 องศามันก็จริงๆทุกคนมันแบบจับใจมากๆเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสวันศุกร์นี้นะคะจะหนักอีกก็ประมาณสัก-15 -20 เดี๋ยวรอดูสถานการณ์เดี๋ยวบีถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ กลับบ้านแหละ เต็ม โอ้โห เต็มเต็มนู่น สวัสดีเช้าวันพุธนะทุกคนดูหิมะเพียบ แล้วตอนนี้เช้ามากเลยนะ 6:30 บีมาทำงาน คือลบมากวันนี้-10 องศานะทุกคน ปาไปทำงานค่ะเดี๋ยวตอนเย็นจะมาถ่ายให้ดูนะ ไม่ไหวแล้วหน้าจะแตก สวัสดีค่ะทุกคนอย่าตกใจอย่าตกใจเรากำลังจะเลิกงานนะคะบีกำลังจะเลิกงานเนาะวันนี้อยู่กะเย็นเนาะก็อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าใส่อย่างนี้ตั้งแต่ ทางลงเดินลงไปเลยเพราะว่าเราเตรียมพร้อมมากเลยข้างนอกอากาศวันนี้นะทุกคนวันพฤหัสนะคะที่14เนาะ อยู่ที่23องศาทุกคน-23นะบีไม่รู้ว่าบีสามารถสตาร์ทรถได้หรือเปล่านะคือตอนที่ จะบอกว่าตอนเมื่อเช้าอะตอนมาใช่ไหมเราก็จะมีสายที่บอกว่าเสียบชาร์จใช่ไหม ก็คือรถมันจะ warm เรื่อยๆใช่ไหมแต่ขากลับนี่ดิมันจอดอยู่ที่แบบว่าที่จอดรถอะซึ่งมันไม่มีแบบสายให้เสียบเลยก็ตอนนี้นะคะ-23 องศาก็ เดี๋ยวรอดูนะว่ารถจะสตาร์ทติดหรือเปล่าถ้าสตาร์ทไม่ติดก็คงต้องโทรเรียกพี่ติ๊กเนาะ ไปกันเลยจ้ะ รู้ถึงความแบบ แสบค่ะ แสบจมูกมาก แค่ออกมายังไม่ถึงนาทีนึงนะเนี่ย จ้ะ นู่นรถบีจอดอยู่โดดเดี่ยวผู้เดียวดายเพราะว่าตอนเย็นเขากลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเองนี่โหนี่จ้ะ โอ้ย โอ้ยสตาร์ทจะติดไหมทุกคนคือหิมะไม่ตกนะวันนี้แดดออกแต่ว่า-23คือแบบสุด สุดมากไปค่ะ รอดูกันดีกว่าคนไม่ใช่ โอ้ยเข้ามาคือเย็นตูดมากเย็นตูดแบบสุดๆเลยค่ะ เมื่อกี้พี่พยายามเปิดด้วยรีโมทเนาะคือมันเปิดไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า โอ้โหโอ้โหเย็นตูดมาก เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวนะขอใส่ โอ้โหสุดสุด สุด บีเคยอยู่ที่-29มาแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้-23ทุกคนมาลุ้นกันดีกว่า1 2 3 ติด ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมที่แบบว่าคือแบบจะติดแหลไม่ติดแหลอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือต้อง warm รถนิดนึงก่อนเนาะก่อนที่จะออกนะคะเนาะให้รถมีความแบบว่า ร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหคือแบบเสี่ยวมากเลยอ่ะพี่ติ๊กก็ส่งข้อความมาบอกว่าถ้าสมมติว่า รถเนี่ยไม่ติด ให้โทรมาเนาะแต่บีคิดว่าเดี๋ยว เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบว่ารอให้รถ warm นิดนึงก่อนเดี๋ยวบีต้องออกไปขูดน้ำแข็งข้างนอกคิดดูเนี่ยค่ะเห็นไหมตรงเนี้ยอันนี้คือเขาต้องให้ขูดอะเพราะว่าบีมองไม่เห็นเลยอะมันเป็นแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยเดี๋ยวโดนตำรวจเรียกโหทุกคนดู สุด เจ็บคอ หนาว วันนี้วันพฤหัสอย่างที่บีบอกไปเนาะ วันศุกร์นะคะศุกร์ที่15เนาะ ทุกคน ไม่แน่นะอาจจะลบถึง30องศานะคะเพราะว่าข่าวออกมานะคือติดตามข่าวตลอดเลยคือมันลบลงไปเรื่อยๆไง โอ้ย เมื่อเช้าตอนบีมาลบ20ลบ17ลบ17แล้วก็พอมาถึงที่ทำงานประมาณบ่าย 2 โมง ลดลงไปที่ลบ20แล้วก็ก่อนที่จะเลิกงานเนี่ยลบ21แล้วก็ตอนเลิกงานลบ23เขาบอกมันจะแบบว่าลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ดีหน่อยที่แบบว่าถึงแค่เสาร์อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ก็เริ่มที่จะว่าอากาศดีขึ้นหมายถึงว่าลบ8ลบ9อะไรเงี้ย คือแบบก็โอเคอะทุกคน โอ้ยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวบีขอออกไปขูดหิมะก่อนนะถ้างั้นนะ โอ้ยอุปกรณ์เราก็จะมีนี่นะคะนี่อันนี้สำหรับขูดหิมะอันนี้สำหรับปัด ทุกคน เมื่อกี้บีออกไปขูดแล้วบีนึกว่ามันข้างนอกเนาะแต่จริงๆมันข้างในทุกคนน้ำแข็งข้างในอ่ะดูดิ คืออะไรอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ โอ้โหเนี่ย น้ำแข็งข้างในอ่ะทำไมอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวต้องวอร์มโอ้โหหนักมากเลย เดี๋ยวต้องวอร์มรถก่อนค่ะ ดีวันศุกร์ที่15นะทุกคนบีจะมารายงานแค่ว่าวันนี้ลบ25องศานะคะบีไปแล้วนะคือไม่ไหวจริงๆ แข็งจ้ะแข็งสุดๆ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีเย็นวันศุกร์ไม่ใช่เย็นหรอกบีเพิ่งจะเลิกงานนะตอนนี้นะคะก็สักประมาณกี่โมงอะ จะบ่าย 3ท้องฟ้าอากาศคือแบบ ดูจ้ะ ขออภัยอาจจะมึนหัวได้ ตอนนี้จะบ่าย 3นะคะ อุณหภูมิก็คือลดลงจากเมื่อเช้านะทุกคนก็คือประมาณ ลบ <coughs> จะหนาว -23ตอนนี้นะคะ-22 -22ใช่ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถบีจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะ เพราะเพื่อนบอกว่ามีปัญหาไปแล้วจ้ะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันถึงรถแล้ว แต่ก็คิดว่า โอ้ดู ตอนนี้เอาออกไม่ได้จะหนาวมาก แต่ก็คิดว่าคงจะติดแหละ เพราะว่าตอนนี้คือ ไม่เหมือนเมื่อวานนี้เนาะที่ โอ้ยหนาวหูที่กระจกข้างในเนี่ยไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคนคือเมื่อวานเนี่ยเนาะคือแบบ สุดๆไปเลย มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งเฉพาะไอ้ฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายไม่เป็น ประมาณนั้นเลยทุกคน นั่นนะคะก็มาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่สตาร์ทเสร็จเนี่ย ถ้าติดนะ ก็คือต้องรอสักประมาณ 5 นาทีทุกคนถึงจะขับออกได้ ก็ต้องรอไปก่อนเนาะให้เครื่องร้อนนิดนึง อ่ะลุ้นกันค่ะ 1 2 3 yes โอ้ยมีความลุ้นมากจ้ะ เห็นไหมมันก็จะแบบว่าเครื่องมันเย็นมากเลยอะเนาะ เดี๋ยวพี่ขอดู ตรงนี้ก่อน-21ทุกคนอะเหลือ-21ค่ะ โอ้ย คือแบบโอเคมากๆเลยเนาะ ในระหว่างที่บีกำลังรอให้รถ เครื่องยนต์ร้อนนิดนึงนะคะเนาะบีก็จะมาขอลาทุกคนด้วยนั่นแหละเพราะว่าทำคลิปมาตั้งแต่วันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละจากที่ได้ดูกันเนาะก็คือเก็บสะสมทุกวันมาเรื่อยๆอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าช่วงเนี้ยในอาทิตย์เนี้ยอากาศเป็นยังไงนะคะ ก็คือแบบสุดๆไปเลย แล้วก็อากาศจะสักประมาณ20วันนี้21ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็คงจะประมาณเนี้ยค่ะ21 22องศาเนี่ย จนถึงวันอาทิตย์เนาะแล้วก็วันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆเห็นเขาบอกว่าจะประมาณลบแค่8องศาช่วงนั้นคือแบบว่าทุกคนคือแบบรอเลยอะไรเงี้ยจะลบแค่แบบประมาณ 7-8 องศาอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือหลังจากนั้นก็คืออาทิตย์หน้า เนี่ยก็คือจะลบก็คือจะเริ่มลดลงละอะไรเงี้ย5องศา6องศา7องศาเงี้ยก็เริ่มที่จะชิลช่วงนั้นละอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศสุดๆไปเลยเนาะคือช่วงเนี้ยที่ทางใต้เนี่ยลบจัดๆเนี่ยช่วงทางเหนือทุกคนก็คือแบบจะลบน้อยกว่าเพราะปกติอะทางเหนือของฟินแลนด์เนี่ยคือมันอยู่ขั้วโลกขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือเนาะมันก็ควรจะหนาวกว่าใช่ไหมแต่กลับไม่ไงทุกคนช่วงกลางของฟินแลนด์ก็จะสักประมาณแบบ-30 -35 องศาแล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยก็จะสักประมาณ25 -25 องศาอะไรประมาณนี้เป็นอะไรที่แบบเนาะคือก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านเราอ่ะยังแบบอากาศหนาวเลยอ่ะคือมีคนหลายคนส่งมาให้บีดูแล้วก็รวมไปถึงที่บีถามใน Facebook Fanpage เนาะว่าแบบเป็นยังไงกันบ้างอยู่จังหวัดอะไรกันแล้วก็อากาศเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทุกคนดู ในระหว่างที่บีพูดไปอย่างเงี้ยคือแบบอายออกคือหนาวมากๆเลยนะที่รถตอนเนี้ยเนาะก็21องศาเนาะยังไม่ได้มีความอุ่นอะไรเลยก็ต้องรอให้รถแบบว่าเครื่องยนต์ร้อนนิดนึงก็นั่นนะคะก็เลยได้มาคุยกับทุกคนก่อน เนาะก็อัปเดตไปนะคะก็หิมะเยอะขนาดนี้เนาะก็คงจะช่วงหน้า ซัมเมอร์เนาะ ฝนมาตกเพิ่มอีกอะไรเงี้ยเห็ดก็คงจะเยอะ <laughs> เราก็คงต้องรอนะคะแต่ก็ก่อนอื่นเลยก็เนาะต้องสู้กับ หิมะไปก่อนแล้วก็อากาศที่เย็นๆแบบนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีสักวันเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปตกปลานะคะ <laughs> ไปตกปลา ที่ทะเลสาบเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นสกีด้วยนะคะอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปเล่นสกีเลยเพราะว่าก็คงไม่มีใครไปเล่นเพราะว่ามันติดลบ20 up เงี้ยก็คงจะคือมันหนาวมากๆอะไรเงี้ยทุกคนรอให้มันลบสักประมาณแบบ10ลงอะไรเงี้ยก็คือจะไปมากๆเลย ทุกคนถ้างั้นอ่ะโอเคบีคงจะรอแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวีคเอนนี้นะคะแล้วก็ขอให้ ปลอดภัยในทุกที่นะคะถ้า จะต้องเดินทางไปไหนขับรถไปไหนไกลๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเนาะถ้างั้นบีไปแล้วขอบคุณที่ติดตามเสมอมานะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะส่วนเราก็หนาวต่อไปจ้ะ สู้ๆ ทุกคน หิมะเยอะแค่ไหนถามใจดูข้างๆรถบีอันนี้รถจอดอยู่จ้ะดู คือสูงมากสูงมากๆเลยนู่นนะคะยาวไปถึงนู่น คือเขาต้องไถตรงนี้ไงเพราะมันเป็นที่จอดรถเนาะก็คือต้องเอาแอบมาข้างๆไหนเงี้ย สูงสูงมาก บ๊ายบาย